อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดหงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง Super Sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดหงอกด้วยนะครับ สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาชมบ้านสวนของเพื่อนนะครับ เรามาดูกันเลยว่าองค์ประกอบของบ้านสวนนี่มีอย่างแน่นะครับ เด้อเอาเอาเอาตามมาเลยนะครับ เด้อนี่ครับก็มีรถยนต์เพิ่นสบายใส่แล้วครับ มีระบบไฟนะครับ เด้อนี่ครับมีระบบไฟ เขามากับมีระบบน้ำนะครับ เด้อน้ำบาดาลจ่อเองนะครับ เด้อนี่ครับก็มีเถียงหน้าน้อยนะครับเถียงหน้าน้อยก็พออยู่นะครับ เด้อนี่มีเปียนอนนะครับ เด้อมีเปียนอน มีรถไปแต่ใส่นะครับ เด้อข้างใต้ก็มีลำโพงลำเพลงนะครับไว้สังสรรค์กันนะครับต้อนรับหมู่พวกนะครับ เด้อบริเวณรอบๆก็ยังมีป่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เด้อแต่เก่าหกก็นี่ครับแต่เก่าเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ดูไม้หยังนะครับไม่ได้ปลูกนะครับ เด้อเกิดเองธรรมชาตินะครับ เด้อเอามาเฮ็ดเฮียนเหลือเท่าไหร่ก็ไว้ถามันใหญ่ต่อไปนะครับ เด้ออยู่นี่ก็มีหลายแนวนะครับ เด้อบ่ว่าจะเป็นหมากกระเจี๊ยบนะครับ เด้อหมากกระเจี๊ยบ ภาษาลาวเอิ้นบักสมพอดีนะครับ เด้อใส่หลายก็สมพอดี นี่มีระบบน้ำนะครับ เด้อเอาเป้งน้ำบอกว่ามักไว้โดนไปได้แล้วนี่อาทิตย์หนึงแล้วบ่ นี่นะครับเด้อ อันได้ปล่อยป่ายังน้อครับนี่ อยู่อยู่นี่ป่ายังเฮ้ย โอ้อยู่นี่ปลาบึกนะครับเด้อ เอาลูกมันมาปล่อยป่ะครับ เอาไปบายคุณผู้ชมนะครับนี่กำลังไล่แหงนะครับนี่ว่ามันไล่สด ตัวจับยังอ่ะนะ หอยบ่ มันบ่ปลาบึกบ้านบ่นะ โอ้ ปลาบึกที่อยู่น้ำโขงนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เอามาเลี้ยงที่นี่แล้วนะครับ นี่เพื่อนผมนะครับ เจ้าของบ้านนะครับเจ้าของที่นะครับ พ่อใหญ่หนวดบ่มีทีนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดบ่มีที เอาเอายางมาเบิ่งไก่เบิ่งกาจักหน่อยนะครับเด้อ นี่ครับนี่ก็เป็นคอกไก่นะครับเด้อ เขาก็คือเกี่ยวเขาบ่หมดกับ ปล่อยให้ ไก่กินนะครับเด้อ นี่ครับร่มรื่นบ่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นคอกหยังเก่าเนาะนี่ คอกกบเก่าบ่ คอกกบกับใต้อัน ไฟแมงดานะครับนี่ครับ ใต้ไฟให้แมงลงนะครับเด้อคนสลัดนะครับเด้อหมู่ผมนี่ มีต้นกล้วยนำนะครับเด้อ ในป่ากี้เดือดนะครับเด้อ นี่ครับป่ากี้เดือดนะครับเด้อนี่ กับหอยหอยหอยปังบ่เฮ้ย
หอยสุแนว
หอยเชอรี่มีบ่
นี่
บ่ ส่วนมาก
ใส่หอยปัง
มา มาเป็นหอยปังเก่าเฮาบ่บ่เฮ้ยนี่
มันมีหมดนั่นล่ะ ทั้งเชอรี่ทั้ง
มันเป็นเชอรี่แล้วบ่
ปังทั้งหยังนั่นล่ะ
นี่ครับมองเลี้ยงสังสรรค์กันนะครับเด้อมองกินข้าว โต๊ะกินข้าวครับ ปีใหม่พ่อใหญ่หนวดก็สิมากินข้าวน้ำมูนี่แหละครับนี่เครื่องเสียงนะครับเด้อ เออมันเลี้ยงนะครับเด้อ ฟืนไฟอยู่นี่นี่ให้ก็งานวัดนะครับเด้อ นี่ครับจับไว้แล้วก็มีปลา ปลาดุกนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยเฮ็ดเองนะครับเด้อนี่ เขาเจ้าว่าไปตาก แดดให้มันแดงนะครับไข่ อันนี้คือต้นผงชูรสนะครับพี่น้องครับ ต้นผงชูรสนะครับพ่อใหญ่หนวดบ่ฮู้จักซื้ออีหลีเพิ่น อันนี้ไว้ถ้าออมเนาะครับเนาะ มีต้นกล้วยต้นหยังนะครับเด้อ นี่คือบรรยากาศบ้านสวนนะครับเด้อ บ่แม่นบ้านพ่อใหญ่หนวดเด้อบ้านหมู่พ่อใหญ่หนวดเด้อพ่อใหญ่หนวดมา ถ่ายทำเพิ่นซื่อๆเด้อ เป็นตาอยู่บ่ครับท่านผู้ชมครับ เอาได้เสียได้กินเถอะ
แกง เฮ็ดอิหยังดอกมีแต่ผัก
ว่า นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ นี่คือการวางระบบน้ำนะครับ บ่อที่เห็นนี่คือบ่อปลา ปลาเข็งนะครับเด้อหรือว่าปลาหมอภาษาไทยเพื่อนปลาหมอนะครับ นี่ครับกว้างสองเมตรลึกเมตรห้าสิบนะครับเด้อ นี่นะครับ ระหว่างเดินทางมาบ่อก็มี ต้นกล้วยนะครับเด้อ นะครับมาเบิ่งป่า นี่ครับป่ากำลังบ่อนนะครับเด้อ บรรยากาศเช้าๆนะครับ อากาศตอนนี้ก็เริ่มหนาวแน่แล้วนะครับเด้ออากาศก็เริ่มหนาวแน่แล้ว นี่ครับป่ากำลังบ่อนนะครับเด้อ ข้ามจากบ่อหนึ่งมาบ่อหนึ่งนะครับเห็นไกลๆไหมครับ ไกลๆก็คือเผาถ่านนะครับนั่น คุณนะครับปลากำลังบ่อนตุ้มตามตุ้มตามนะครับเด้อ คุณนะครับ นี่แหละครับอาหารเช้าพ่อใหญ่หนวดกับฝากท้องไว้นี่เด้อครับเด้อ เออ เออเออ พ่อใหญ่หนวดเป็น วานต้อมนะครับเด้อแข่งวานต้อมนะครับ โอ้ม่อนมึงเคืองเลยครับ อยู่นี่กับปลาเค็งกันบ่เฮ้ย
อันนี้
โอ้ปลานิ่น โอ้ ทำไมมันแดงๆมันเป็นปลากระพงเหรอ
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมนะครับโอ้ ตัวบ่ปล่อยมันไว้ก่อนบ่เฮ้ย
แล้วสิเลือกออกอยู่
บ่ ปล่อยไว้มันใหญ่กว่านี้เห็นว่าก็ได้ โอ้ปลาทับทิมนะครับนี่ หวานขึ้นมาปล่อยนะครับยังไม่โตเท่าที่ควรนะครับ จงให้มันตัวใหญ่ก่อนนะครับเพราะว่าไม่อึดปลากินนะครับอยู่นี่นะครับ โอ้ยหน่อยอยู่หัวหน้าเอ้ย บ่แซ่บดอก
นะ
โอ้คือดินแห้งแต่คนใดล่ะ อ้าวอันนี้มันอาหารปลานะครับนี่ มันคือไปกินคนอาหารปลาวะนี่ เอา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  จงใหญ่กันหน่อยเนาะ
มีไปเฮ็ด เฮ็ดแกงส้มซะก่อน
บ่
แอนโซ
อืม นี่นะครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ที่บ้านอีกก็บอกว่าน่ะ
งาน มันจะเพียงอยู่นี่
บ่ ปลาเค็งทางนี้บ่
เออ
อืม นี่นะครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ตามวิถีชาวบ้านนะครับเด้อก็มี ท่านสมัยแม่แบบว่าท่านสมัยเนี้ยก็อ้างปูนนะครับเด้อของตะกอแล้ว นี่ก็เป็นไม้ยืนต้นบ่ได้ปลูกนะครับเด้อเป็นไม้ธรรมชาติตะกี้ ตะกี้หกก็นี่ว่าถ้าไป ก็เลยตัดมา นี่แหละครับมาเฮ็ดเฮียน นี่ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับได้แสงแดดอ่อนๆ นี่ครับกองเฟี้ยงอยากให้ถือกินกองเฟี้ยงเลยครับเด้อ นี่ครับ ไกลๆนั่นก็ เผาถ่านนะครับเด้อนะควัน เผาถ่านอยู่ไกลๆ นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮานี่แหละครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเด้อ สีบัวเขียวชะอุ่มปานใดนะครับกับเห็นบรรยากาศใหม่ๆนะครับแล้วก็อากาศหนาวๆนะครับ ท้องฟ้าสดใสนะครับ มีเมฆหน่อยๆนะครับเด้อ เขาของตะเกียวแล้วนะครับเด้อเกี่ยวเขาแล้ว นี่ครับกองเฟี้ยงนะครับเด้อ สีเขาอยู่นี่แหละครับ ปีใหม่ก็ว่าสิมากินเลี้ยงอยู่นี่แหละครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับเด้อ มีเฮียนหลังน้อยๆอยู่นะครับเด้อมี ป่าไม้เป็นธรรมชาตินะครับเด้อ นี่ครับเสียงไก่ขงไก่ขันนะครับเด้อ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เออนี่มือพ่อใหญ่หนวดงอกแล้วนี่ มาจริงๆหยอกหมาจริงๆนะครับเด้อ พ่อใหญ่หนวดฮักหมาแต่ว่าบ่เลี้ยงหมานะครับเด้อ นี่ครับวิถีชาวบ้านนะครับเด้อ เป็นไงครับ หลังจากที่พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ พาเดินมาชมบ้านสวนของหมูพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับเด้อนี่แหละหมูพ่อใหญ่หนวดหงอกอยู่นี่แหละท่านผู้ชมจะได้อะไรนะครับ จะได้ชมบรรยากาศนะครับ ความเป็นกันเองของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับพ่อใหญ่หนวดตั้งใจมาตอนเช้าๆนะครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับ ตอนนี้เป็น ช่วงเดือนธันวานะครับ เป็นอากาศ ดีมากๆเลยนะครับ พ่อใหญ่หนวดก็มาชมสวนนะครับ สำหรับตอนนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ